มันเริ่มแดดแล้ว ไปหากินข้าวเถอะ
ไป
ผูกเชือกก่อน
ไม่หนาวบอก
เริ่มร้อนแล้ว ก็เลยถอดออก
ตอนนี้มันยังเย็น
แม่
โอ้ย
นี่นอนน้อยอยู่แหม
แต่แม่ยิ่งไม่ได้นอนเลยครับพี่
ทำไม หนูได้ยินเสียงกลพ่อจะเต้นข้างๆหนูรู้
ได้บอมันมีหลายเต็นท์นะ
ได้มันเป็นเสียงกลของพ่อแล้วมันต้องเป็นของพ่อเท่านั้นเลย
แล้วก็เต็นท์ข้างๆ
เหรอ
แล้วหนูก็แทบนอนไม่หลับเหมือนกัน
เต็นท์หนึ่ง
เตยเอ้ยเตยเอ้ย เตยเอ้ยทานน้องแม่เตยเอ้ย
ตอนหนูใส่อ่ะมันคือแบบมันนุ่มมากจนหนูนอนสบาย
จะไปกินข้าวเช้าที่ร้านอาหาร
หนูไม่ไม่หนาวหัวเลยอ่ะพี่ว่ารู้สึกไงตอนนอน
คุมหัว
กินอาหาร
คุมทุกอย่าง
โอ้ประเดิมประเดิมเสือก้อนหมู
จะเป็นมัมมี่ กูจะเป็นมัมมี่
เดี๋ยวถ้าถ้ากูไม่เอา
มีตัวเดียว
เอ้า
หมวกนั้นมากูคงเป็นหนักอยู่
อืม
อืมเป็นไข้หนักเลย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่อยากคุยกับแม่
วันที่หนึ่ง
หนึ่งมกรา
อ๋อ
โอ้ เมื่อคืนแม่ไปเข้าห้องน้ำ
กลับแล้ว
ขึ้นมานอน เฉยๆ
ป้าขาน้องแอนอีกสองกิโล
ขานั่นคือขาลง ฮะขาลงจากข้างบนไปแล้ว
คงจะไม่คืน
เหมือนกล้ามเนื้อฉีกเลยเมื่อคืน
แต่ไม่ปวดหรอกพี่เลย
เพราะไม่มีคนอยู่บ้าน
ถ้าถ้าเราไม่มีสแตนแผ่นสแตนเรายิ่งจะหนักเลย
อย่างน้อยก็ได้ยืดอยู่นะ
อันนี้แม่นั้นได้เพราะอะไรแม่เดินขายของอยู่นั่นแหละ
มีแรงทายอยู่อีกเหรอ
ฮะ
เข้ามา
บ่แม่นมันสิไปมันสิไปห้ามเพิ่นว่าคือ
อ๋อ
ขึ้นมาเหรอ
เฮินห้าก็ขึ้นมาบอสิห้ามว่าเฮินมาเล่นบอ
เออมาแล่นมาแล่นเหรอคะ
มาเล่นลอส
มาแล่นเหรอ
แล่นบ่แล้วก็เลยมาเล่นลอ
เขาจะบอกมาวิ่งเหรอ
เออ
มาวิ่งเหรอคะ
มาวิ่งเหรอแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเล่น
ยอดภู
ส่วนส่วนมากมีแต่คนแบบกรุงเทพ
ลอ ระวังร่วงเอาไว้เอาไว้ข้างในในกระเป๋าข้างใน
มาเดี๋ยวจะถ่ายให้ใครอยากถ่าย อาจะมา
วิว
ยังก็ได้
ยังเดินไปก่อนบอก บอก
มี
ใช่
เป็นน้องเขาแสดง
ตอนนี้ไม่มีละสามละ หนูไป
อะไรขายอะไรมั่งอ่านนะ
เบียร์ ควาย
ไหนพ่อเราไปไหน
พ่อเราอยู่ด้านหลังสักประมาณ สองคนได้
แต่แต่ถ้าสนิทกันจริงๆก็คุณจะทำแบบนั้นแหละคุณจะแบบ
หา
ไม่ได้
หา
เขาเอาสองไม้จะไปกินข้าวอยู่
นั้นยี่สิบบาท
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้
สองไม้เอาสองไม้
เอาสองไหม
มายี่สิบบาทนะ
ไก่ย่างส้มตำเมืองเลย
ในจะตอนน้ำครก น้ำครก
ไก่ย่าง ตำปูปลาร้า ไก่วิเชียร กับบรรยากาศ
เขาเกี่ยวมา อืม
ๆที่แม่เหรอ
โอ้ยเคยกดมาแล้ว
เอาแม่ไม่เอาน้ำเปล่าจะกินน้ำโค้ก